สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานาไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ค่ะชาวราศีกุมภ์เลข 8 พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือน สีม่วงสีดำนะคะ เป็นสีมงคลสีนำโชคนะคะ อย่างเช่นสีรถ สีทาบ้านอาจจะมีสีม่วงบ้าง สีดำบ้างนะคะ เหมือนกับผสมไปจากสีโทนของคุณนะคะ แล้วก็หินมงคลนะคะ จะเป็นอเมทิสต์เป็นออบซิเดียนได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นไมก้าสีม่วงก็ได้ ช่วงนี้มาแรงจ้ะ วันอังคารที่ 16 นี้นะคะ 16 กันยา พ.ศ. 2568 ค่ะ ชาวราศีกุมภ์พระศุกร์นะคะ จะโยกย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ค่ะ เวลา 04.30 หรือ ตีสี่ครึ่ง นะคะ อยู่ในภพปัตตนิ หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้ของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะมีคู่ค้าคู่ลงทุนคู่ครอง มีคนเข้ามาสนอกสนใจมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณเอง ดาวศุกร์หมายถึงความรัก ดาวศุกร์หมายถึงการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าการเงินก็จะโดดเด่น ความรักก็จะโดดเด่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ การงานของคุณเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมา The Lover ว้าวว้าวว้าว เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้คนที่หางานค่ะ คุณจะได้ทำงานที่รัก จะได้ทำงานที่ถูกใจ คนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาสนอกสนใจ อย่างยูทูบเบอร์ อย่างคนที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ ขายของออนไลน์ เน้นของสวยๆงามๆนะคะ เพราะว่าพระศุกร์เนี่ยของสวยงามๆ ทองก็ได้นะคะ แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุนะ งานอีเวนต์ งานเติบแต่ง งานเสริมสวยนะคะ อย่างรถเนี่ยก็คือจะเป็นการ built-in อย่างบ้านก็จะเป็นการจัดบ้านใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ ต่อเติมเสริมเพิ่มให้ดีขึ้น ให้ดูดีขึ้น อย่างคนจัดสวนก็ได้นะคะ คนจัดสวนอย่างเงี้ย อย่างต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้ที่แพงๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยอะไรที่คุณปลูกไว้แล้ว ทำไว้แล้วนะคะ จะผลิดอกออกผลใน ณ ตอนนี้นะคะ การงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เฟื่องฟูค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินค่ะ The Star ค่ะ ว้าวว้าวว้าว จะมีเงินใหม่เข้ามา จะมีอะไรฟุกๆ จะมีอะไรเข้ามาหลากหลายช่องทาง ก็คือมาจากงานที่คุณทำด้วยนะคะ จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีเงินให้คุณเนี่ยมาลงทุน มีเงินให้คุณเนี่ยจะทำอะไรอะไรนะคะ ช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นจะมีคู่ค้าคู่ลงทุน คุณจะได้เงินจากคู่ จะได้เงินจากที่คุณ ตกเบิกมานะคะ หรือว่าเป็นเงินสะสมเป็นเงินที่เหมือนกับว่าบำเหน็จบำนาญอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ 50-50 ให้ระวังเรื่องระบบสายตานะคะ แล้วก็ทำอะไรนานๆยืนนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้นะให้ดูแลเป็นพิเศษนะคะ ถ้ายังไงก็หาอะไรมาบำรุงนะคะ เกี่ยวเรื่องระบบสายตา เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้สายตาค่อนข้างนะคะ ในการที่จะทำงานนะจ้ะเหมือนคนเล่นหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องแบบอยู่กับหน้าจอนานๆ หรือว่ายูทูบเบอร์อย่างเงี้ยนะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักขึ้นมาค่ะ โอ้โห อิจฉาราศีกุมเลยนะคะ เดือนนี้นะ เดือนกันยาเป็นเดือนที่ happy happy สำหรับคุณเลยนะคะ เรื่องความรักค่ะ คนที่เพราะว่าภพพระศุกร์เนี่ยอยู่ในภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นก็คือคนที่รอคอยอยู่จะมีคนมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณเองนะคะ จะได้ไปต่อจะได้เหมือนกับว่ามีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ คือถึงขั้นแต่งงานเลย ส่วนคนที่มีคู่ค่ะ หรือว่ามีครอบครัว มีเกณฑ์ได้บุตรธิดานะคะ ถ้าคุณคิดหวังตั้งใจนะคะ แล้วก็ยังได้มีการไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไปหาที่สถานที่เริงรมย์ของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยนะคะ โห สุดยอดมากเลยชาวราศีกุมในเดือนนี้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษพิเศษ ขึ้นมาค่ะ ท่านบอกว่า บางสิ่งบางอย่างคือเหมือนกับสิ่งที่คุณคิดหวังอะ บางสิ่งบางอย่างนะ ต้องทำความเข้าใจต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ท่านบอกว่าในดีมีเสียในเสียมีดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเป็นองค์รวมเป็นองค์ประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ายังไงแล้วช่วงนี้นะ ชาวราศีกุมให้หมั่นทำบุญนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงถวายธูปเทียนหรือหลอดไฟนะคะ เดี๋ยวอะไรๆจะคิดสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะได้สมหวังนะจ๊ะต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง ถ้าอยากสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษ เหมือนไพ่เมื่อสักครู่ที่อยากบอกเป็นพิเศษก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ไม่ได้อย่างที่เราคิดสิ่งที่เราหวังซะทั้งหมดนะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปติดต่องานไปประสานงาน แล้วคุณก็ยังได้เอานำตรงนี้นำเวลาตรงนี้ไปพักผ่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้นะคะ จะมีอะไรดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ตั้งรับไว้เลยนะจ๊ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีกุมแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีกุมค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดให้ได้สมหวังทุกๆเรื่องนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ